อีกหนึ่งกรณีร้องเรียนวันนี้เกี่ยวข้องกับการอุ้มบุญนะคะ กรณีที่มีผู้หญิงคนหนึ่งเมื่อวานนี้กำลังตั้งครรภ์และเป็นผู้ที่เซ็นสัญญารับจ้างตั้งครรภ์รับเงินกว่า สามแสนห้าหมื่น บาท เมื่อวานนี้ไปร้องเรียนต่อมูลนิธิปวีณาหงสกุลนะคะว่ามีชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่งพยายามที่จะข่มขู่คุกคาม เพื่อให้เธอเดินทางไปทำคลอดต่างประเทศค่ะ และวันนี้ก็ได้ไปร้องเรียนเรื่องนี้เพิ่มเติมต่อรองผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อให้ติดตามดูแล เพราะว่าระบุว่าคนที่มาติดตามเพื่อที่จะคุกคามเธอน่าจะเป็นตำรวจด้วย ติดตามรายงานจากคุณวิภาปิ่นแก้วค่ะ
แม่รับจ้างอุ้มบุญ ยืนยันต่อหน้าพลตำรวจเอกเอกอังสนานันท์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่า หลังจากตั้งครรภ์และพยายามจะยกเลิกสัญญารับจ้างอุ้มบุญ เธอถูกทีมงานนายหน้าหรือเอเย่นเป็นหญิงชาวไทยและนายหน้าชาวต่างชาติ ติดตามไปที่บ้านพัก ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด ยิ่งไปกว่านั้นยังเคยถูกติดตามไปที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ขณะตรวจครรภ์เมื่อครบห้าเดือนทำให้ต้องหลบหนีออกจากโรงพยาบาลอย่างทุลักทุเล ต้องหลบซ่อนในพงหญ้าที่มีบ่อโคลน เพราะความหวาดกลัว นอกจากนั้นเธอยืนยันว่าทีมงานที่ติดตามข่มขู่มีชายสามคนที่อ้างว่าเป็นตำรวจ ขณะที่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่าชายทั้งสามเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจชั้นประทวน สังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาล และหากพบว่าทำความผิดจริง จะดำเนินคดีอย่างเด็ดขาด
คงคงต้องสืบสวนต่อไปครับก็ขอยืนยันครับว่าข้อเท็จจริงเป็นมาอย่างไรใครเกี่ยวข้องเนี่ย ขอให้มั่นใจครับเจ้าที่สามารถพิสูจน์ทราบได้หมดครับขอเวลาให้เจ้าที่ได้ทำงานสักระยะครับ ยังครับคือตอนนี้ก็เป็นกรณีที่มีการกล่าวแล้วก็จะต้องมีการพิสูจน์ทราบโดยการสอบสวนซึ่งตอนนี้นะครับท่านผู้ช่วยก่อเกียรติเนี่ยกำลังให้พนักงานสอบสวนได้ดำเนินการสอบปากคำ ผู้กล่าวหาเบื้องต้นนะครับเพื่อที่จะให้ได้ข้อเท็จจริงไปยืนยันกับพยานหลักฐานทั้งหมด
ส่วนหญิงอีกราย รับจ้างอุ้มบุญให้คู่ชายรักชาย และคลอดก่อนกำหนด พยาบาลอ้างว่าเด็กฝาแฝดเสียชีวิตทั้งคู่ และนายหน้านำร่างของเด็กไปทันที เธอจึงขอความเป็นธรรม
ไม่ติดต่อค่ะ เพราะติดต่อไปเขาก็ไม่รับโทรศัพท์ไม่อะไร ก็คือ อยากรู้ว่าเขาเอาลูกไปไว้ไหนเขาก็ไม่รับค่ะ
ลูกโตไหม
ลูกประมาณ
หกเจ็ดเดือนได้ไหมนะ
ห้าเดือนที่หกค่ะ
เข้าเข้าเดือนที่หกแต่ว่าอยู่ในอยู่ในไข่อีกสองเดือนเป็นแปดเดือนแล้วล่ะ ก็อยู่แปดเดือนก็บอกกลัวเขาจะเอาลูกไปทำอะไรใช่ไหม
ค่ะก็ก็กลัวเขาเอาไปทำอะไรอยากรู้แล้วติดต่อเขาก็ไม่ติดเลยค่ะ
เขา
แล้วก็มีอีกวันหนึ่งลูกน้องเขาโทรมาว่าเออพี่มันยังไงมันก็ไม่ได้อะไรหรอกถึงจะโทรตามน้องเขาก็เขาเอาไปทำพิธีแล้ว
อีกรายที่กลายเป็นปัญหาต่อเนื่องจากกรณีการทำอุ้มบุญ นักพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงรายขออายัดทารกแรกเกิดเพศหญิงที่เกิดจากหญิงรับจ้างอุ้มบุญให้นายชิเกตะเพื่อให้เด็กอยู่ในความดูแลของโรงพยาบาลและเด็กยังต้องอยู่ในตู้อบเนื่องจากมีน้ำหนักตัวเพียง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ กรัม วิภาปิ่นแก้ว ไทยพีบีเอส รายงาน